โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MP Racing Channel นะครับก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธี ทำให้ลูกปืนมันลื่น เดี๋ยวเรามาลองหมุนกันเลย นี่ อันนี้ก็คือตอนยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็ลื่นนะลื่นนะ ไอ้เหี้ยโคตรนานเลย ก็ เดี๋ยวผมจับเวลาให้ดูแล้วกัน ผมกำลัง เฮ้ยแม่งลื่นว่ะเดี๋ยวลองจับเวลาดู เมื่อกี้ผมหมุนช้าไปหน่อย7 วิครับ8 วิ 10 วิ โอเคครับเมื่อเราถอดมาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เมื่อไม่ได้ล้างนะนี่ก็จะมีบูชข้างใน นี่ ลูกปืน3 ตัว ดู ความลื่นของมันนะ นี่ ไม่ลื่นเลยครับทุกคน ไม่ลื่นลูกปืนเสียด้วยเนี่ย ลูกปืนหลวมแล้วสงสัยต้องเปลี่ยนว่ะ อันนี้ก็ข้างล้อ ก็ปกตินะเดี๋ยวเรามาแกะซีลล้างเลย นี่ ดู เดี๋ยวฝั่งนี้ครับ แกะทั้ง3 ตัวเลยนะ ตามจริงอ่ะถ้าล้อหลังมันจะลื่นอ่ะ มันลื่นมันก็ต้องอยู่ที่โซ่ครับทุกคน โซ่เป็นหลักเลยถ้าโซ่แบบไม่ลื่นอ่ะไม่ตรงกันอ่ะ มันก็ไม่ลื่นนะล้ออ่ะ ครับทุกคนก็ อันนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะ ก็ลื่นใช้ได้ ล้างครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เรา ใส่ลูกปืนอันนี้ไปแล้ว เนี่ยใส่ไปแล้วนะ ก็มาดูฝั่งนี้ครับ มันก็จะมีบูชข้างในครับ บูชกลางล้อเขาเรียกใช่ไหมไม่รู้ นี่ ต้องตัดให้มันพอดีนะครับ ถ้าตัดพอดีก็ลื่นเลยอะ ท่านผู้ชม ก็เอาแกน ลูกปืน นี่ ก็ใส่ลงไป เอาค้อนตีครับ แนะนำให้ตีขอบๆนะครับ อย่าไปตีนี้ อย่าไปตีตรงกลางมันมันจะแตก เชดเค ทีนี้จำครับ ทุบไปแม่งเลยเหี้ย นี่ เชดเค เสียงร้องเลยบอก เดี๋ยวคัดก่อนคัด โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้ ทำการ ล้างลูกปืนเสร็จอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดู ลื่นไหมก็ มันเบาขึ้นนะครับ เบาขึ้นอยู่ นี่โคตรลื่นนะครับทุกคนดูดิ ก็สูตรนี้ครับก็ไปลองใช้กันได้นะครับ ถ้า ใครทำไม่ลื่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เช็ดลูก มันกับหลังอ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคนครับก็ อย่า ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ บาย Go.